เขาจึงเดินกลับไปดูตรงที่เขาคิดว่าได้ยินเสียงคนเดินอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาพบนั้นก็คือรอยเท้าของคนจำนวนหนึ่ง ที่เดินวนเวียนไปมาอยู่แถวนั้น พอได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับในป่า ที่ตาได้เจอมาตอนเป็นหนุ่มแล้ว ผมก็เลยนึกสงสัย ว่าแล้วตายังได้พบเจอกับเรื่องแปลกๆแบบที่อธิบายไม่ได้อีกบ้างหรือไม่ พอผมถามตาไปแบบนั้นแกก็หัวเราะร่วน และบอกว่าเรื่องเล่าผีๆของแกมีเป็นกระตัก แบบที่ว่าเล่าสามวันเจ็ดวันก็ยังไม่จบ และพอรู้ว่าผมยินดีที่จะฟังเรื่องของแก แกก็เลยเลือกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นตอนที่แกไปทำงานป่าแถบภาคเหนือ เรื่องที่ว่านี้เกิดขึ้นตอนตาของผมไปทำงานสร้างถนน โดยตำแหน่งแล้วตามีหน้าที่เป็นวิศวกรคุมงาน ซึ่งทำหน้าที่ดูแลการสร้างถนน ตัดผ่านป่าไปยังอีกอำเภอหนึ่ง ซึ่งเส้นทางดังกล่าวจะทำให้การสัญจรไปมาระหว่างอำเภอสะดวกขึ้นมาก คนงานที่มาทำงานกับตาส่วนใหญ่ ก็จะเป็นคนในพื้นที่ เนื่องจากพวกนี้จะชำนาญที่ทางแถวนั้นที่ยังเป็นป่ารกชัด ตาของผมบอกว่าแกต้องลงไปควบคุมงานด้วยตัวเองเป็นระยะระยะ บางช่วงก็อยู่เป็นเดือนๆ ทำให้คุ้นเคยกับหัวหน้าคนงาน และคนแถวนั้นเป็นอย่างดี ตาของผมยังเล่าอีกว่าการสร้างทางในสมัยก่อนนั้นค่อนข้างลำบากมาก เพราะจำเป็นจะต้องตัดทางผ่านป่า หน้าผาและเหวลึก เครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องใช้ บางทีก็ต้องใช้ช้างในการขนย้ายเครื่องมือหนัก แต่ในบางที่ที่เข้าถึงยากจริงๆ ก็จำเป็นต้องใช้แรงงานคน เครื่องมือช่างบางชิ้นก็มีราคาสูงมาก และบางเครื่องก็เป็นเหล็กหล่อทั้งชิ้น ทำให้เป็นที่หมายตาของหัวขโมย ที่มักแฝงตัวเข้ามาเป็นคนงานก่อสร้าง จึงมีปัญหาเรื่องของใช้และเครื่องมือหายบ่อยครั้ง โดยเฉพาะช่วงกลางคืน ทำให้หัวหน้าคนงานต้องว่าจ้างคนในพื้นที่ที่ไว้ใจได้ มาเป็นยามดูแลเครื่องมือพวกนั้น ตาบอกว่าพอได้ยามมาเฝ้าเครื่องมือก็ดีอยู่พักหนึ่ง แต่พอผ่านไปไม่นาน ก็มีของหายอีก เนื่องจากว่าพื้นที่การทำงานอยู่กลางป่า ทำให้ควบคุมดูแลคนเข้าออกได้ยาก พอเกิดของหายขึ้นมา หัวหน้าคนงานเลยมาปรึกษากับตาของผม ตาบอกว่าให้หัวหน้าคนงานไปแจ้งความ แต่เขาก็บอกว่ากว่าตำรวจจะมาจับหัวขโมย เราคงไม่มีเครื่องมือใช้สร้างถนนกันแล้ว ดังนั้นตาจึงถามหัวหน้าคนงานไปว่า ในเมื่อเรามียามไว้เฝ้าของอยู่แล้วแต่ทำไมของถึงหายอยู่ตลอด หัวหน้าคนงานเลยบอกว่า ตากองคำที่หัวหน้าคนงานว่าจ้างให้เป็นยามเฝ้าเครื่องมือนั้น มักจะแอบงีบหลับตอนกลางคืนเสมอ พอตาของผมได้ยินก็สงสัย เพราะคนทำหน้าที่เฝ้ายาม ย่อมต้องรู้ว่าเมื่อใดที่แอบหลับ เมื่อนั้นก็เสี่ยงที่ข้าวของจะโดนขโมย หัวหน้าคนงานจึงอธิบายให้ตาฟังว่า ตากองคำเป็นคนชอบดื่มเหล้า ดังนั้นแกมักจะจิบเหล้า ที่แกอ้างว่าจิบแก้หนาวอยู่ตลอดวัน พอตกค่ำก็เมาได้ที ถึงได้หลับยามอยู่บ่อยๆ ส่วนวันที่ตากองคำไม่แอบหลับ ก็มีอยู่แค่วันพระเท่านั้น ที่แกจะงดดื่ม เมื่อตาของผมรู้เรื่อง ก็เสนอให้หัวหน้าคนงานเปลี่ยนยามคนใหม่ หรือไม่ก็ลงโทษตากองคำให้หลาบจำ จะได้ไม่กล้าหลับยามอีก แต่หัวหน้าคนงานขอร้องว่า อย่าไล่ตากองคำออกเลย เพราะถึงแม้แกจะขี้เหล้า แต่แกก็เป็นคนซื่อสัตย์ และก็เป็นคนที่มีน้ำใจคนหนึ่ง ดังนั้นตาจึงต้องคิดหาวิธีทำให้ตากองคำไม่แอบหลับยามให้ได้ ตาบอกว่าแกกลับไปนอนคิดอยู่คืนหนึ่ง ก็ได้วิธีที่จะทำให้ตากองคำไม่หลับยามอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นตาเรียกหัวหน้าคนงานมาคุย แล้วตาก็เล่าวิธีที่จะทำให้ตากองคำไม่หลับยาม นั่นก็คือตาของผมจะโกหกไปว่า ตัวของตานั้นมีวิชา สามารถเรียกภูตผีปีศาจให้มารับใช้ได้อย่างใจ โดยตาจะทำพิธีเรียกผีพวกนั้นมาช่วยเฝ้ายามกับตากองคำ เพื่อไม่ให้มีใครมาขโมยของได้อีก เพราะหัวหน้าคนงานเคยบอกว่า ตากองคำและคนงานอื่นๆ เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับพวกนี้มาก พอหัวหน้าคนงานได้ยินดังนั้น ก็เห็นด้วย ตาเลยกำชับว่า เรื่องนี้ให้รู้กันแค่สองคน เย็นวันนั้นตาของผมก็ไปนั่งดื่มกับหัวหน้าคนงาน โดยที่มีตากองคำนั่งอยู่ไม่ห่างกันนัก พอได้จังหวะเหมาะ ตาก็คุยกับหัวหน้าคนงาน เรื่องของโดนขโมย และเรื่องจะเชิญภูตผีมาช่วยเฝ้าของ เพื่อไม่ให้มีของหายอีก ตากองคำได้ยินแบบนั้น ก็รีบเข้ามานั่งข้างๆ แล้วบอกว่าอย่าเชิญผีพวกนั้นมาเลย ตาของผมจึงบอกว่า ก็เพราะว่าตากองคำหลับยาม ของถึงได้หาย ตากองคำเลยพูดเสียงอ่อยๆ ว่าข้าวของมีตั้งมากมาย แกดูแลคนเดียวไม่ทั่ว ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยถึงได้หายไป ตาของผมเลยถามไปว่า แล้วแบบนี้ตากองคำจะแก้อย่างไร ตากองคำบอกว่าถ้ามียามเพิ่มอีกสักคน ก็คงจะดูแลได้ทั่วถึง หัวหน้าคนงานเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็จะประกาศรับสมัครยาม มาช่วยตากองคำอีกสักคน แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่มีใครมาทำหน้าที่ยามกับตากองคำ พอไม่มีคนมาช่วยตากองคำเฝ้ายามช่วงกลางคืน ปัญหาของหายก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ทำให้ตากับหัวหน้าคนงานแอบปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรดี ตาถามถึงการรับยามเข้ามาช่วยตากองคำกับหัวหน้าคนงาน เขาบอกว่าทางต้นสังกัดให้ทำเรื่องส่งขึ้นไป แต่ต้องใช้เวลานานมากพอสมควร กว่ากระบวนการจะแล้วเสร็จ จากนั้นจึงค่อยมาประกาศหาคนมาทำงาน ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นตากองคำก็คงต้องทำงานเฝ้ายามตอนกลางคืน ไปตามลำพังสักระยะ ตาของผมเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องทำแบบเดิม คือขู่ตากองคำว่าจะเชิญผีมาเฝ้ายามเป็นเพื่อน แต่หัวหน้าคนงานเสนอว่า ให้แกล้งทำพิธีให้ตากองคำเห็นกันไปเลย เพราะแค่คำพูด ตากองคำอาจจะไม่เชื่อก็ได้ พอตกลงกันได้อย่างนั้น ตาก็บอกให้หัวหน้าคนงานทำทีว่าไปเอาขี้เถ้าจากการเผาศพของคนตายที่ป่าช้าในวัดของหมู่บ้าน มาทำพิธีเรียกวิญญาณเพื่อมารับใช้ ซึ่งสมัยก่อนที่นั่น เขาจะเผาศพบนกองฟอนเสียส่วนใหญ่ทำให้หาขี้เถ้าจากการเผาศพได้ไม่ยาก แต่จริงๆแล้ว หัวหน้าคนงานแอบไปเอาขี้เถ้าจากเตาไฟอังโลของบ้านของแกเองมาเข้าพิธี ซึ่งแม้ว่าตากับหัวหน้าคนงานจะทำพิธีหลอกๆกันแบบลับๆ แต่คนงานก็รู้กันทั่ว โดยเฉพาะตากองคำ ตาของผมบอกว่าเรื่องที่ตาทำพิธีเรียกผี เป็นที่เล่าขานกันหลายวัน แต่จากนั้นก็เงียบหายไป ส่วนตากองคำก็ไม่ได้เล่าว่าเจอผีหรือสิ่งลี้ลับอะไรอีก แต่สิ่งหนึ่งก็คือของใช้ในการสร้างทางไม่ได้หายไปอีกเลย ไม่ว่าจะของเล็กน้อยขนาดไหน ขนาดตะปูสักตัวก็ยังไม่หายไป พอหัวหน้าคนงานรู้อย่างนี้ ก็เลยมาเล่าให้ตาของผมฟัง พอตารู้ก็เข้าใจว่า ตากองคำคงกลัวผี ก็เลยไม่กล้าหลับยามในตอนกลางคืนอีก ก็เลยปล่อยเลยตามเลย จนกระทั่งมีคนมาสมัครงานในตำแหน่งยาม ที่หัวหน้าคนงานเคยเปิดรับสมัครเอาไว้ หัวหน้าคนงานเลยโล่งใจที่ได้ยามเพิ่มอีกคน เพราะเครื่องไม้เครื่องมือที่เริ่มเยอะขึ้น จนทำให้กลัวว่า ตากองคำจะดูแลไม่ทั่วถึง แต่พอตากองคำรู้ว่าจะมียามคนใหม่มา แกก็รีบเข้ามาคุยกับหัวหน้าคนงาน ด้วยท่าทางที่เป็นกังวล แกบอกกับหัวหน้าคนงานว่า ทำไมถึงต้องจ้างคนเพิ่มอีก หรือว่าแกทำงานไม่ดี หรือจริงๆแล้ว หัวหน้าคนงานจะไล่แกออก เพราะแกเข้าใจว่า ตำแหน่งยามช่วงกลางคืนนั้น มีแค่สองคนก็เพียงพอแล้ว พอหัวหน้าคนงานได้ยินตากองคำพูด ก็งงเป็นไก่ตาแตก เพราะตอนนี้ก็มีตากองคำ ที่ทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าเครื่องมือกะกลางคืน เพียงคนเดียวเท่านั้น ตากองคำจะมาโวยวายว่ามียามกะกลางคืนอยู่แล้วสองคนได้อย่างไร ตากองคำเลยเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่วันที่ตาของผม ทำพิธีเชิญวิญญาณมาเป็นยามช่วงกลางคืน ตากองคำก็ระแวงมาตลอดว่า จะมีผีมาอยู่ด้วย แต่พอหลังจากนั้นไม่นาน ก็มียามคนใหม่มาทำงานกะกลางคืนด้วย เขาคนนั้นบอกว่า หัวหน้าคนงานขอให้เขาเข้ามาทำงาน เพื่อช่วยตากองคำ ขณะตากองคำก็ยังสงสัยว่า หัวหน้าคนงานเพิ่งจะประกาศรับคนไปไม่นานนัก ทำไมถึงได้รับยามมาทำงานได้เร็วขนาดนี้ แม้ว่าตากองคำจะสงสัย แต่ก็ไม่กล้าถามหัวหน้าคนงาน หรือว่าตาของผม ก็เลยปล่อยเลยตามเลย แถมยังสบายใจขึ้นอีกหน่อย เมื่อมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนยามค่ำคืน ตากองคำเล่าด้วยน้ำเสียงปกติว่า เด็กคนนั้นอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่ก็ขยันเกินตัว แต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างเดียว ที่เขาจะมาทำงานดึกเสียหน่อย และเมื่อตากองคำงีบหลับ เด็กคนนั้นก็จะเดินตรวจตาไปจนทั่ว และเมื่อถึงเวลาเช้ามืด เขาก็จะลาตากองคำกลับบ้านไป เมื่อหัวหน้าคนงานถามว่าเด็กคนนั้นชื่ออะไร และบ้านของเขาอยู่ที่ไหน ตากองคำก็บอกไม่ได้ แต่ตากองคำรู้เพียงว่า เด็กคนนั้นชื่อแสง นอกจากนั้นแล้ว ตากองคำก็ไม่รู้อะไรอีกเลย เรื่องนี้หัวหน้าคนงานมาเล่าให้ตาของผมฟัง ซึ่งก็ทำให้ตางงไปด้วย ว่าใครที่ไหนมาเป็นยามช่วยตากองคำในตอนกลางคืน แต่อย่างไรก็ตาม ยามคนใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามา ก็ต้องทำหน้าที่ของเขา นั่นก็คือการเฝ้ายามในช่วงกลางคืนกับตากองคำ แต่พอวันรุ่งขึ้น ยามคนใหม่ก็มาขอลาออก พร้อมให้เหตุผลว่าเขาอยู่ไม่ได้จริงๆ เมื่อหัวหน้าคนงานถามถึงเหตุผล เขาก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบ แต่เมื่อคาดคั้นกับเจ้าตัวแล้ว เขาก็ยอมพูดความจริง ซึ่งตอนนั้นตาของผมก็อยู่ด้วย ยามคนใหม่บอกว่า เมื่อคืนตอนที่เขาเข้ากะทำงาน พร้อมๆกับตากองคำ ตอนหัวค่ำเหตุการณ์ทุกอย่างก็ปกติดี จนกระทั่งตอนดึก เขารู้สึกได้ว่าอากาศรอบตัว เย็นลงอย่างน่าประหลาด ตามมาด้วยเสียงหมาหอนที่หอนรับกันเป็นระลอก นอกจากนี้ยังมีเสียงสัตว์ป่าที่ส่งเสียงร้องยามค่ำคืน ดังไปทั่วผืนป่า ราวกับว่าสัตว์พวกนั้น เรียกกันให้ดูสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่กำลังออกจากป่ามาอย่างที่ที่เขาอยู่ เขายังบอกอีกว่า เสียงของสัตว์เหล่านั้น ร้องรับกันตามการเคลื่อนไหว ของหมู่แมกไม้ที่ไหวเอ็นไปตามแรงลม และก็น่าแปลกอีกเช่นกัน ที่ลมนั้นพัดอยู่เพียงแค่ยอดไม้ ที่อยู่บริเวณที่เก็บเครื่องมือเท่านั้น พอลมหยุดนิ่ง เสียงสัตว์ที่ร้องระงมก็เงียบตามไปด้วย เขาบอกว่ามันเงียบจนน่ากลัว จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบๆที่เก็บเครื่องมือ ในตอนแรกเขานึกว่าเป็นพวกหัวขโมย แต่เมื่อเดินตามไปดูก็ไม่เห็นใคร ตาของผมบอกว่า บางทีอาจเป็นเสียงเดินของพวกสัตว์ป่า ที่ออกหากินตอนกลางคืน บริเวณแถวๆนั้นก็ได้ แต่ยามคนใหม่ก็ยืนยันว่า ถ้าเป็นพวกสัตว์ป่า เขาก็น่าจะเห็นตัวได้ไม่ยาก หรือไม่มันก็น่าจะทิ้งรอยเท้าเอาไว้บ้าง แต่นี่เขาไม่เห็นอะไรเลย แถมเขายังได้ยินเสียงเดินแบบนั้นอยู่รอบตัว ทั้งคืนจนเกือบสว่าง และเมื่อสว่างแล้ว เขาจึงเดินกลับไปดูตรงที่เขาคิดว่าได้ยินเสียงคนเดินอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขาพบนั้นก็คือ รอยเท้าของคนจำนวนหนึ่ง ที่เดินวนเวียนไปมาอยู่แถวนั้น ตาของผมยังได้ถามเขาไปอีกว่า ได้เจอยามคนอื่น นอกจากตากองคำหรือไม่ ยามคนใหม่ส่ายหน้า และบอกว่ามีเพียงตากองคำ และเขาเท่านั้นที่อยู่เวรดึกเมื่อคืน เมื่อเจอแบบนี้ ตาของผมก็เลยกระซิบถามหัวหน้าคนงานว่า ไปเอาขี้เถ้ามาจากไหนกันแน่ แต่หัวหน้าคนงานก็ยังยืนยันว่า แกเอามาจากเตาไฟหุงข้าวในบ้านของตัวเอง พอตาเล่ามาถึงตรงนี้ ผมก็เกิดสงสัยขึ้นไปด้วยจริงๆว่า แล้วเด็กที่ชื่อแสงเป็นใครกันแน่ เขาเป็นคนหรือผี ซึ่งตาของผมตอบว่า แกก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแสงเป็นใครมาจากไหน เพราะแม้กระทั่งตาหรือใครๆ ที่ทำงานก่อสร้างทางด้วยกัน ก็ไม่มีใครเคยเห็น หรือรู้จักกับแสง จะมีอยู่แค่คนเดียวที่เคยเจอแสง ก็คือตากองคำ ไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นที่สงสัย แต่ตาก็สงสัยอยู่เหมือนกัน เลยลองสอบถามคนแถวนั้นดู ว่ารู้จักเด็กวัยรุ่นที่ชื่อแสงหรือไม่ คนแถวนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีเด็กวัยรุ่นอายุเท่านี้ที่ชื่อแสง หรือแม้กระทั่งหมู่บ้านใกล้ๆก็ไม่มี พอได้ข้อมูลมาแบบนี้ ตาก็หมดหวัง เพราะว่าถามใคร ก็ไม่มีใครรู้จักเด็กที่ชื่อแสง แต่เมื่อตาของผมไปถามตากองคำ ว่าเดี๋ยวนี้แสงยังมาทำงานในตอนกลางคืนอีกหรือไม่ ตากองคำก็บอกว่าเด็กที่ชื่อแสงมาทำงานเกือบทุกคืน ยกเว้นคืนวันพระ ซึ่งตากองคำเองก็ไม่ได้แปลกใจอะไร ตาของผมจึงคิดว่า บางทีอาจจะต้องระวังเด็กคนนี้เอาไว้บ้าง เพราะว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้ และไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้าของเขาเลย บางทีเขาอาจเป็นสายให้กับพวกโจรก็ได้ แต่ตากองคำแย้งขึ้นมา ว่าแสงเป็นคนดี และยึดถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ขนาดมดหรือยุงสักตัว แสงก็ยังไม่ฆ่า นอกจากนี้เขายังเตือนตากองคำเสมอ ว่าให้เลิกกินเหล้าเสีย เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ และผิดศีลข้อห้าอย่างร้ายแรง ดังนั้นตาของผมเลยบอกว่าให้ตากองคำ บอกกับเด็กคนนั้นว่าให้มาพบหน่อย เพราะอย่างน้อยก็ขอแค่ให้ได้รู้จักค่าหน้าตากันบ้าง และตาจะได้สบายใจ ว่าแสงเป็นคนที่ไว้ใจได้ หลังจากนั้นหลายวัน ก็ไม่เห็นมีใครแปลกหน้าเข้ามาหาตาสักคน แต่อยู่มาคืนหนึ่ง ตาก็เกิดฝันประหลาด ว่าได้เดินทางไปยังที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ตาเล่าว่าในฝันแกจะต้องเดินเท้าหลายกิโลเมตร ฝ่าความทึบของป่า ที่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ตาบอกว่าเดินเท้าอยู่นานมาก แต่กลับไม่รู้สึกเหนื่อยเลย จนกระทั่งแกเดินมาถึงด้านหน้าปากถ้ำแห่งหนึ่ง ที่มีธารน้ำไหลลอดออกมา แกยืนงงอยู่พักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของตา ดังออกมาจากทางปากถ้ำ ตาของผมพยายามเพ่งมอง ก็เห็นได้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเดินออกมาจากถ้ำ ผู้ชายคนนั้นอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ตัดผมรองทรง หน้าตาเรียบร้อย และแต่งตัวสะอาดสะอ้าน เสื้อผ้าที่เขาใส่ ดูเหมือนผู้ไปปฏิบัติธรรมที่วัด มากกว่าเสื้อผ้าที่ชาวบ้านใส่อยู่เป็นประจำ ตาบอกอีกว่า แม้ว่าตอนแรกเด็กหนุ่มคนนั้นจะเรียกตาอยู่ที่มุมมืดด้านในถ้ำ แต่ว่าตากลับเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาอย่างชัดเจน ราวกับว่าเขามีแสงสว่างจับอยู่ทั้งตัว พอเด็กหนุ่มคนนั้นเดินมาถึงก็พูดคุยกับตาอย่างเป็นมิตร และบอกว่าเขาชื่อแสง ตาได้ยินชื่อก็จำได้ว่า คงจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไปช่วยตากองคำเฝ้ายามกะกลางคืน สิ่งที่ตาแปลกใจก็คือ ทำไมแสงถึงได้รู้จักชื่อของตาด้วย แต่ยังไม่ทันได้ถาม แสงก็บอกว่า เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตา แล้วก็ชวนตาไปเที่ยวที่บ้านของเขา ตาตอบตกลงทันที ทั้งที่เพิ่งรู้จักกับแสงเมื่อสักครู่ และในป่าลึกแบบนี้ ก็ไม่น่าจะมีบ้านคนอยู่ ตาบอกว่าในฝัน ตาไม่ได้รู้สึกกลัวแสงเลยสักนิด แต่ตรงกันข้าม คือตารู้สึกปลอดภัย และสงบเมื่ออยู่กับเขา แสงพาตาเดินลอดเข้าไปในถ้ำได้พักใหญ่ ก็ทะลุออกอีกด้านหนึ่ง ซึ่งก็น่าแปลกใจว่า ที่แห่งนั้นดูเหมือนหมู่บ้านปกติ ที่เห็นเห็นกันสมัยก่อน มีบ้านอยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังเห็นจะได้ บางหลังเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง บางหลังเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ และยังมีวัดอยู่ในหมู่บ้านด้วย หมู่บ้านที่ตาเห็นดูสงบสุขและเรียบง่าย ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูมีความสุขดี ตาหันไปถามแสงว่าทำไมมีหมู่บ้านอยู่ในป่าแบบนี้ แสงบอกว่าหมู่บ้านนี้อยู่ในดินแดนของเมืองบางบท หรือว่าเมืองลับแล ก็แล้วแต่จะเรียก พวกเขาอยู่ที่นี่มาช้านาน ตามแต่กุศลกรรมของแต่ละคน ที่เคยทำไว้ตอนยังมีชีวิต ตาได้ยินแบบนั้นก็เลยถามแสงอีกว่า ถ้าอย่างนั้นแสงก็คือผีอย่างนั้นหรือ เด็กหนุ่มหัวเราะ แล้วบอกว่าเรื่องอย่างนั้นก็คงใช่ แต่วิญญาณของเขานั้นประกอบไปด้วยผลบุญที่เคยทำมา จึงได้มาใช้ชีวิตในโลกของวิญญาณในที่แห่งนี้ ตาได้ยินแบบนั้นก็เลยเข้าใจ แต่พอนึกขึ้นได้ก็ใจหายวาบ แล้วนึกว่าตัวของตานั้นตายไปแล้วหรือ แสงซึ่งล่วงรู้ความคิดของตา จึงบอกว่าตายังไม่ตาย เพียงแต่ฝันไปเท่านั้น ที่ตาได้ไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็เพราะว่าตาต้องการเจอกับเขา และตาก็เป็นคนดี แม้จะถือศีลครบบ้าง ไม่ครบบ้างก็ตาม พอแสงพาตาเดินดูหมู่บ้านของเขาจนทั่ว ก็พากลับไปทางเดิม แต่ก่อนกลับ ตาก็ถามคำถามที่คาใจกับแสงว่า ทำไมต้องไปช่วยตากองคำเฝ้ายามด้วย แสงยิ้มน้อยๆ แล้วบอกว่าตากองคำนั้น เดิมเคยเป็นพ่อของเขาในชาติที่แล้ว และชาตินี้ยังทำบุญถือศีลไม่ถึงพร้อม เขาจึงกลัวว่าหากไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ก็คงไม่ได้มาอยู่ในที่สุขสบายแห่งนี้ เขาจึงต้องยื่นมือช่วยเหลือเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญู และถือเป็นสิ่งที่เขาต้องกระทำเพื่อให้ตากองคำได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี หลังจากสิ้นชีวิตไปแล้ว แสงพาตามาส่งที่หน้าถ้ำ แล้วบอกว่าหลังจากนี้คงจะไม่ได้เจอกันอีก และเขาขอให้ตาโชคดี จากนั้นเขาก็เดินหายลับเข้าไปในถ้ำ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ตาตื่นขึ้นมาพอดี เช้าวันนั้นตาจึงไปถามตาของคำเกี่ยวกับเด็กที่ชื่อแสงอีกครั้ง ซึ่งก็ตรงกันทั้งรูปร่างหน้าตา และกิริยาท่าทาง ที่บอกได้ว่าคนที่ตาเจอในฝันเมื่อคืน เป็นคนคนเดียวกับที่มาเฝ้ายามอยู่กับตากองคำทุกวัน ผมถามตาต่อว่า ตากองคำรู้หรือไม่ว่าแสงไม่ใช่คน ตาของผมบอกว่า ตากองคำคงจะไม่รู้ และก็คงไม่อยากจะรู้ด้วย ผมถามต่ออีกว่า แล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อ ตาก็บอกเพียงแค่ว่า หลังจากนั้นพอย้ายไซต์ก่อสร้าง เรื่องของแสงก็เงียบหายไป ส่วนตากองคำก็เลิกเล่า แล้วลาออกไปหางานทำในเมืองแทน ผมถามตาอีกว่า ตาเคยคิดจะเข้าป่าไปหาถ้ำที่เห็นในฝันนั่นหรือไม่ ตาของผมบอกว่า เคยเข้าป่าไปตามหาถ้ำนั้น และก็เจอถ้ำที่หน้าตาเหมือนกับที่เห็นในฝัน แต่เมื่อเดินเข้าไปแล้ว ก็ไม่เจอหมู่บ้านแบบที่เคยเห็น ตาบอกว่ามีเหตุผลอยู่สองอย่าง ที่ทำให้ตาไม่เห็นหมู่บ้านแห่งเมืองบางบทนั้นอีก นั่นก็คือ ตาคงยังไม่มีศีลอันบริสุทธิ์ และสอง ตายังไม่ตาย ก็เลยยังไปไม่ได้ แต่ยายที่นั่งฟังอยู่ห่างๆ ตะโกนมาบอกอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ตาอยู่เมืองบางบทไม่ได้ ก็คือตาคงเที่ยวไปจีบสาวชาวเมืองบางบท เขาก็เลยไม่ให้อยู่ที่นั่นเสียมากกว่า พอตาได้ยินแบบนั้น ก็หัวเราะชอบใจ แล้วบอกว่าเรื่องจีบสาวก็ทำเอาเพื่อนของตาเกือบตายเหมือนกัน แล้วเอาไว้วันหลัง ตาจะเล่าให้ฟัง